เนื้อหาในวิดีโอนี้จะเป็น part เนื้อเรื่องต่อจากวิดีโอปฐมบทเรื่องราวของ Dragon Quest VII Reimagined นะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมดูไลฟ์ของเกมนี้ของ The Moof ก็สามารถดู episode นี้ต่อได้เลยเช่นกัน เนื่องจากเนื้อหาจะต่อกันพอดีครับ หลังจากที่ช่วยเกาะเบลลี่มอลอยจนทำให้เกาะแห่งนี้กลับคืนสู่ช่วงเวลาปัจจุบันได้แล้ว เราจะเดินทางไปที่นั่นเพื่อรวบรวม Stone Tablet เพิ่มเติมเพื่อเปิดเส้นทางไปสู่เกาะถัดไป กลุ่มตัวเอกจะกลับมาที่วิหารแห่งความลับเพื่อติดตั้งชิ้นส่วนที่ได้มาคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเราจะได้สีลามา2สีนะครับ ซึ่งสีเขียวจะได้มาแค่บางส่วน แต่ว่าสีแดงจะเป็นจุดที่เราสามารถเปิดประตู portal เข้าไปได้ ข้อสังเกตของการเดินทางในรอบนี้ก็คือ ตัวเอกทั้ง3คนจะมองเห็นนิมิตเดียวกัน มันคือภาพของภูเขาไฟกับการโยนหมวกคบไฟลงเหวแบบนี้ เกาะแห่งนี้จะมีชื่อว่า Emberdale ที่มีภูเขาไฟเบิร์นมอนต์เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ ในนิมิตภูเขาไฟกำลังปะทุพร้อมกับลาวาไหลลงมาทำลายหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แต่สถานการณ์จริงในตอนที่เราไปถึงภูเขาไฟยังไม่ได้ปะทุออกมาแบบนั้น ในขณะเดียวกันเราจะพบว่าประตูมิติของเราเกิดความเสียหายทำให้เราเดินทางกลับไปในช่วงเวลาปัจจุบันไม่ได้ องค์ชายคีเฟอร์ก็เลยเสนอว่าทางเดียวที่เราจะไปต่อก็คือการเดินทางตามหาหมู่บ้านแห่งนั้นครับเมื่อไปถึงเราจะพบว่าเมืองกำลังเกิดแผ่นดินไหวเพราะภูเขาไฟกำลังจะปะทุ แต่ว่าชาวบ้านกลับไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยๆอยู่แล้ว กลุ่มตัวเอกก็เลยแวะไปเจอแกฟเฟอร์ที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เราจะบอกแกฟเฟอร์เรื่องนิมิตภูเขาไฟระเบิดจนลาวาไหลมาทำลายหมู่บ้าน แต่ว่าแกฟเฟอร์ไม่เชื่อ ก็อธิบายว่าหมู่บ้านของเราให้การเคารพบูชา Fire Spirit อาการแผ่นดินไหวก็เป็นเพราะเทพแห่งไฟที่สถิตอยู่ในภูเขากำลังพิโรธ ทางแก้ก็คือหมู่บ้านกำลังจะจัดเทศกาลเปลวเพลิงเพื่อระงับเหตุจากนั้นเราจะได้ยินเสียงเอะอะดังมาจากลานหมู่บ้านครับ ซึ่งเมื่อออกมาดูเราจะได้เจอตัวละครสำคัญอีกคนของที่นี่ เธอจะเป็นหญิงชราผู้ทำหน้าที่เป็นแม่หมอพยากรณ์ประจำหมู่บ้าน ชื่อของคุณย่าก็คือพาวเมล่า พาวเมล่าบอกกับทุกคนว่าเธออย่างรู้เห็นอนาคต โดยสิ่งที่เธอเห็นก็คือ มวลลาวาจำนวนมหาศาลจะไหลออกมาทำลายเกาะแห่งนี้ สายธารแห่งลาวาเดือดจะทำลายเอมเบอร์เดลให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ฉะนั้นพวกเราไม่ควรจัดเทศกาลเปลวเพลิงเป็นอันขาด
For Emberdale. We can't go through Wit Festival. We mustn't!
ต้องบอกผู้ชมนะครับว่าพาเมล่าในสายตาของชาวบ้านทุกคนก็คือเธอได้รับการเคารพนับถือนะ แต่การทำนายครั้งนี้มันถูกเบียบด้วยสถานการณ์ภูเขาไฟที่ใกล้ปะทุเต็มที feeling ประมาณว่าชาวบ้านจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว สุดท้ายก็เลยไม่มีใครทำตามที่เธอแนะนำครับ กลุ่มตัวเอกก็เลยพักแรมที่เมืองแห่งนั้นเพื่อรอดูสถานการณ์จนกระทั่งถึงวันจัดเทศกาลพาเมล่าแนะนำให้เราเข้าร่วมพิธี โดยที่ตัวเธอจะแวะไปพบเราบริเวณปล่องภูเขาไฟ ซึ่งลำดับพิธีการก็คือแกฟเฟอร์จะเป็นคนนำทำพิธีบูชาไฟในหมู่บ้านก่อน จากนั้นชาวบ้านแต่ละคนก็จะเอาหมวกที่มีการติดตั้งคบไฟเอาไปโยนลงปล่องภูเขาไฟครับ แกฟเฟอร์อธิบายว่าการโยนไฟลงไปก็เพื่อเป็นการส่งคืนไฟที่คอยปกป้องเรามาตลอดทั้งปี กลับไปสู่เทพแห่งไฟผู้มอบมันให้เราตั้งแต่แรก เมื่อสามตัวเอกโยนหมวกไฟลงไปแล้วนะครับ เราจะได้เจอกับพาเมล่า เธอบอกว่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีกไม่มาก เธอขอให้กลุ่มตัวเอกเดินทางลงไปในส่วนลึกของภูเขาไฟให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเธอรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นข้างล่าง เธออยากให้เราช่วยลงไปตรวจสอบให้หน่อยครับ นับจากตรงนี้ก็จะเป็นการตะลุย dungeon ฝ่าเหล่า monster ลงไป จนกระทั่งเราไปถึงก้นบึ้งของภูเขาไฟ ที่นั่นไม่ได้มีเทพเจ้า แต่ว่ากลับกลายเป็นปีศาจร้ายที่มีชื่อว่า Glowering Inferno ความจริงก็คือเบิร์นมอนต์ไม่ได้มีเทพแห่งไฟที่ชาวบ้านนับถือ และพิธีกรรมที่ทำอยู่ก็คือกับดัก การที่ชาวบ้านโยนคบเพลิงลงมาไม่ได้ช่วยให้ภูเขาไฟสงบลงครับ แต่ว่ากลับกลายเป็นการส่งพลังให้กับปีศาจตนนี้แข็งแกร่งขึ้น Glowering Inferno กำลังรอคบเพลิงอันสุดท้ายในการปลุก Black Flame ซึ่งกระตุ้นให้ภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ เพื่อทำลายล้างหมู่บ้าน Emberdale โดยเป้าหมายนอกเหนือจากนั้นของปีศาจตัวนี้ก็คือ มันไม่ได้แค่ต้องการฆ่าคน แต่ว่าต้องการให้มนุษย์ตายด้วยความสิ้นหวัง โดยเข้าใจผิดว่าเทพเจ้าที่ตนนับถือทอดทิ้งพวกเขาไป กลุ่มตัวเอกจึงเข้าต่อสู้กับศัตรูตัวนี้นะครับ กระทั่งในที่สุดเมื่อเอาชนะมันได้ Glowering Inferno จะสลายไป แต่ว่ามวลพลังงาน Black Flame ยังคงอยู่ มันลอยขึ้นไปที่ปล่องภูเขาไฟด้านบนครับ พาเมล่าพยายามใช้พลังจิตหาวิธีหยุดยั้งไฟทมิฬที่กำลังจะระเบิดภูเขาไฟ แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ เธอจึงใช้นิมิตหาวิธีทำลาย Black Flame ตามคำขอของแกฟเฟอร์ ในนิมิตเธอเห็นชายขี้เมาถือขวดน้ำวิเศษที่สามารถดับไฟปีศาจได้ และเห็นว่าตัวเอกกำลังคุยกับชายคนนั้น สรุปก็คือวิธีดับไฟเราจะต้องใช้ Holy Water ซึ่งไอเทมอันนี้เราจะได้มาจากไพตัวละครจากเกาะเอสตาร์ที่ช่วยเราตามหา Stone Tablet สำหรับเปิดประตูเข้าสู่ Shrine of Mystery นั่นเอง จากนั้นพระเอกจะใช้ Holy Water ดับไฟ Black Flame จนได้ในที่สุดครับ
That's the stuff!
เรื่องราวปมปัญหาใน Emberdale ก็จะจบลงประมาณนี้ โดยก่อนจะแยกทางกันพาเมล่าได้ให้ชิ้นส่วนศิลากับเรามา1ชิ้น โดยอันนี้จะเป็น Stone Tablet สีเขียวครับ กลุ่มตัวเอกจะเดินทางกลับมายังช่วงเวลาปัจจุบัน พวกเขาจะไปพบราชาโดนัลด์พ่อของคีเฟอร์พร้อมกับพบว่าราชารู้เรื่องทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับการผจญภัยของลูกชายกับเพื่อนๆที่ทำให้เกาะต่างๆหวนคืนกลับมา ในขณะเดียวกันด้วยความเป็นห่วงลูกและต้องการให้คีเฟอร์เตรียมพร้อมสำหรับการเป็นราชาคนต่อไปของเอสตาร์ดราชาโดนัลด์จึงไม่อนุญาตให้คีเฟอร์ออกผจญภัยอีกส่วนมาริเบลก็ถูกพ่อของเธอสั่งห้ามเช่นกัน แต่ว่าในท้ายสุดแล้วนะครับสามตัวเอกก็หาทางออกมาเจอกันจนได้ มาริเบลอธิบายจนพ่อเข้าใจ ส่วนคีเฟอร์ก็แอบหนีออกมาตามสไตล์ของเขา แล้วก็พระเอกก็จะเป็นตัวพอลล็อกผู้เป็นพ่อที่เข้าอกเข้าใจลูกชาย เขารักลูกแต่ก็ตระหนักได้ถึงจิตวิญญาณของนักผจญภัยของลูกที่ในที่สุดแล้ว เราก็จะออกไปท่องโลกกว้างอยู่ดี สิ่งที่พอลล็อกทำก็เลยเป็นการตอกย้ำความคิดของกลุ่มตัวเอกนะครับว่าพวกเขาพร้อมสำหรับสิ่งที่จะต้องเผชิญในภายภาคหน้าแล้วใช่ไหม จากนั้นเมื่อแน่ใจ เราก็จะออกเดินเรือไปยังเอมเบอร์เดลณช่วงเวลาปัจจุบันกันครับ Ophtus รุ่น Zero มากับเลนส์แบบใหม่ Retina Amber แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ โดยเลนส์สี Amber ช่วยให้เราเห็นรายละเอียดบนจอมอนิเตอร์ได้ดีขึ้น เนื่องจากสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ 73%มากกว่าเลนส์กรองแสงใสปกติถึง 1.5 เท่า Ophtus Zero ยังมาพร้อมกับกรอบแว่นดีไซน์เรียบง่าย น้ำหนักเบามากๆ ทนทานต่อการกระแทกและการบิดงอ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Official Page ของ Ophtus แล้วก็ใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้เหมือนเช่นเคยครับ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เมื่อไปถึงเราจะพบว่าภูเขาไฟเบิร์นมอนต์สงบลงอย่างถาวร พลังความร้อนที่เหลืออยู่ทำให้เกิดบ่อน้ำพุร้อน หมู่บ้านกลายเป็นสถานที่ตากอากาศที่มีชื่อเสียง ผู้คนหลั่งไหลมาแช่น้ำพุร้อนครับ ในขณะที่เมืองจะยังคงจัดเทศกาลเปลวเพลิงอยู่ แต่ว่าเป็นการจัดเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็เฉลิมฉลองการท่องเที่ยว ไม่ใช่พิธีกรรมระงับเหตุร้ายอีกต่อไป นอกจากนั้นเราจะได้เจอกับพาเมล่าด้วยครับ แต่ว่าไม่ใช่พาเมล่าคนเดิมนะทว่าเธอคนนี้จะเป็นหลานสาวของพาเมล่าซึ่งหน้าตาเหมือนกันเปียบเลย เธอเปิดร้านดูดวงอยู่ในเมือง และไม่ไกลจากตำแหน่งของเธอจะเป็นที่เก็บชิ้นส่วน Stone Tablet ที่เรากำลังตามหา เอาละครับ เรื่องราวของ Emberdale ก็จะประมาณนี้ ก็หวังว่าข้อมูลสรุปเนื้อเรื่องจะทำให้คุณผู้ชมเล่น part นี้ของ Dragon Quest 7 Reimagined ได้สะดวกแล้วก็เข้าใจเรื่องราวได้มากยิ่งขึ้นนะครับ